สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพามาที่ Kusatsu Onsen นะคะ วันนี้เราจะมานวดกันนะจ๊ะ นี่
ตามมาเลย
ไปข้างในกันเลย ค่ะนวดเสร็จแล้วนะคะ บอกเลยว่า โคตรดีของโคตรดีจริงๆ แบบปวดเมื่อยตรงไหนนวดกดจุดให้ตรงนั้น สบายมาก มาลองกันนะจ๊ะ
บรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกลิ่นอายแบบ มีความสปา กลิ่นหอมกลิ่นอโรมา
อยู่ที่ไหน
อยู่ ชลบุรี ห้วยกะปิ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ
ดีมาก
ฝากติดตามเพจ ไปนำแน่นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ดิ้งดิ้งดิ้งให้น้องด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย